ครับกลับมาดูต่อนะครับก็คือ ตอนนี้เราได้ว่าในกรณีที่ d มีค่ามากกว่า d ใหญ่มีค่ามากกว่า d เล็กมากๆนะครับกรณีนี้ เราจะได้ว่า เส้นทางเดินแสงจาก ช่องเปิดที่ 1 ไปถึงจุด P จะประมาณได้ว่าขนานกับเส้นทางเดินแสงจากจุดที่ 2 ไปถึงจุด P ซึ่งหมายความว่า เราสามารถจะเขียนได้ว่า นะ เส้นความแตกต่างของเส้นทางเดินแสงมีค่าเท่ากับ d sin เซตา นะครับ เพราะฉะนั้น จะเห็นว่าถ้า ความแตกต่างของเส้นทางเดินแสงมีค่าเท่ากับ d sin เซตา นะฮะ แล้วถ้า d sin เซตามีค่าเป็นจำนวนเท่าของ แลมดา นะฮะอย่างเช่นในกรณีนี้เขาบอก m เท่ากับ0 1 2 3 4 ก็คือความแตกต่างของเส้นทางเดินแสงมีค่าเท่ากับจำนวนเท่าของแลมดา เราจะได้เกิดการแทรกสอดแบบ เสริมกัน นะฮะตรงนี้เราบอกว่าเกิดการ แทรกสอดแบบ เสริมกัน นะครับซึ่ง เราก็จะเห็นเป็น ริ้วสว่างปรากฏขึ้น นะครับ แต่ถ้า ความแตกต่างของเส้นทางเดินแสงมีค่าเป็นจำนวนเท่าครึ่ง นะฮะจำนวนเท่าครึ่งของ แลมดา นะฮะ มันก็จะเกิดการแทรกสอดแบบ หักล้างกัน นะฮะจะเกิดการแทรกสอดแบบหักล้างกัน ซึ่งหมายความว่าเราก็จะมองเห็นเป็นริ้วมืดเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นจะเห็นว่าตรงนี้คือเงื่อนไข ของ การแทรกสอดแบบเสริมกันหรือหักล้างกัน ก็คือถ้าเป็นการแทรกสอดแบบเสริมกันคือริ้วสว่าง เราจะได้ว่า d sin เซตาเท่ากับ m lambda เมื่อ m มีค่าเท่ากับ0 1 2 3 คือเป็นจำนวนเต็มนะครับ ส่วนริ้วมืด นะเราจะได้ว่าความแตกต่างนะริ้วสว่างจะได้ว่า เงื่อนไขของการเกิด การแทรกสอดแบบเสริมกันคือ d sin เซตาเท่ากับ m lambda นะในขณะที่ริ้วมืด นะครับลวดเงื่อนไขการเกิด ริ้วมืดก็คือ d sin เซตาเท่ากับ m บวกเศษ1 2 lambda ก็คือเป็นประมาณจำนวนเต็มเท่าครึ่ง ของความยาวคลื่นนั่นเองนะครับ ทีนี้ประเด็นต่อมาที่เราสนใจนะครับก็คือ ตำแหน่ง นะ ตำแหน่งของ จุด P นะหรือตำแหน่งของริ้วสว่าง นะ ตรงนี้ ตำแหน่งวัดเทียบจากแนว กึ่งกลางนะครับตรงนี้จะเห็นว่าตรงนี้คือแนวกึ่งกลาง ระหว่าง S2 กับ S1 ใช่ไหมครับแล้วก็ลากมาในแนวตั้งฉากมาถึงฉากนะครับสิ่งที่เราอยากจะรู้คือตำแหน่งของจุด P นะวัดเทียบกับ แนวกึ่งกลางขึ้นมานะวัดเทียบกับแนวกึ่งกลางตรงนี้ขึ้นไปถึงจุด P นะครับเรียกระยะตรงนี้ว่าเป็นระยะเท่ากับ y นะครับทีนี้ถามว่า ระยะ y จะคำนวณได้อย่างไร นะ เราก็บอกว่าก็อันนี้ทำได้ไม่ยากนะ อันที่หนึ่งนะเราต้องรู้ก่อนว่าเงื่อนไขของการแทรกสอดแบบเสริมกันคืออะไรซึ่งตอนนี้เรารู้แล้วใช่ไหมครับ ก็คือ เงื่อนไขข้อนี้นะ path difference มีค่าเท่ากับ m lambda หรือเขียนในรูปของ เขียนในรูปของ d sin theta เท่ากับ m lambda นะครับ ทีนี้ ถ้าเราต้องการจะรู้ระยะ y นะครับ อันที่หนึ่งนะแน่นอนเงื่อนไขที่เราพูดถึงตั้งแต่แรกแล้วก็คือเราจะต้องให้ d ใหญ่มีค่ามากกว่า d เล็กมากๆนะครับ และในขณะเดียวกัน มีเงื่อนไขอีกอันหนึ่งซึ่งในที่นี้ไม่ได้เขียนไว้ชัดเจนนะครับ ก็คือเงื่อนไขที่บอกว่า นะ y หรือตำแหน่งที่เราพิจารณาเนี่ย นะครับจะต้อง น้อยกว่าค่า d ค่อนข้างมาก นะครับจะต้องน้อยกว่าค่า d ค่อนข้างมาก ทีนี้เมื่อ y มีค่าน้อยกว่าค่า d ค่อนข้างมากสิ่งที่เราจะเห็นก็คือว่า นะ อันนี้ใช้เงื่อนไขที่บอกว่า d ใหญ่มีค่า มากกว่า d เล็กมากๆนะครับ สิ่งที่เราจะเห็นก็คือว่าถ้าเราลากเส้นจากแนว ลากเส้นในแนวแกนกลางเนี่ยนะครับไปถึง ฉาก นะแล้วลากเส้นจากแนวแกนกลางนี้ นะฮะ ขึ้นไปจนถึง จุด P นะครับขึ้นไปถึงจุด P ลากเส้นจากแนวแกนกลางอันนี้ นะครับ วิ่งขึ้นไปถึง จุด P นะฮะ ถ้า D ใหญ่ มีค่า มากกว่า d เล็กมากๆอย่างที่เราบอกแล้วนะครับก็คือเส้นทางเดินแสง สองเส้นนี้ เส้นนี้กับเส้นนี้เนี่ยจะประมาณว่า ขนานกัน นะครับ และถ้าเราวัดมุม ตรงนี้ จะประมาณ เท่ากับเซตา ในทำนองเดียวกัน มุมตรงนี้ ก็จะประมาณ เซตาด้วยเช่นเดียวกัน นะครับ ทีนี้ ในกรณีที่ y นะมีค่าน้อยกว่า d ใหญ่พอสมควรเนี่ยนะครับ ถ้าเราลองดู รูปสามเหลี่ยมรูปนี้ นะถ้าเราลองดูรูปสามเหลี่ยมรูปนี้ นะครับ จะเห็นว่า เราสามารถจะเขียน y นะ เราสามารถจะเขียน y ในรูปของ นะ y มีค่าเท่ากับ d tan theta ใช่ไหมครับ y มีค่าเท่ากับ d tan theta นะ หรือเราได้ว่า y ส่วน d มีค่าเท่ากับ tan theta อย่างไรก็แล้วแต่นะครับในกรณีที่เราพิจารณาในที่นี้เนี่ยเนื่องจากว่า y มีค่าน้อยกว่า d นะครับพอสมควร เราจะได้ว่า theta นะครับจะมีค่าน้อยกว่า ไม่ใช่ theta นะครับแค่นิดนึง เราจะได้ว่า เอาเป็นว่ามุม theta นะ มี ค่าน้อย นะครับ เมื่อมุม theta มีค่าน้อย จะเห็นว่า แทน ซีตา มีค่าเท่ากับ ไซน์ ซีตาหารด้วย cos ซีตา ใช่ไหมครับ แต่เมื่อมุมซีตามีค่าน้อยเราก็จะได้ว่า ให้ค่า cos ซีตาตัวนี้ก็จะมีค่าเข้าใกล้1ทำให้เราได้การประมาณว่าถ้ามุมซีตามีค่าน้อยตรงนี้เนี่ย เราจะได้ ว่า แทนซีตามีค่าประมาณเท่ากับไซน์ซีตา ใช่ไหมครับ แต่ถ้าเราแทนความสัมพันธ์ นะฮะ ถ้าเราแทนความสัมพันธ์ d sin ซีตา เท่ากับ m lambda เข้าไป นะฮะพอเราแทนความสัมพันธ์ d sin ซีตาเท่ากับ m lambda เข้าไป สุดท้ายเราจะได้ความสัมพันธ์นี้ออกมา ใช่ไหมครับ เราจะได้ความสัมพันธ์นี้ออกมา ก็คือ จาก d sin ซีตาเท่ากับ m lambda เราจะได้ว่า sin เซตา จะมีค่าเท่ากับ m lambda ส่วน d ใช่ไหมครับ พอเราแทนค่า sin ซีตาเข้าไปปุ๊บ แล้วก็แทนว่าแทนซีตาตัวนี้ นะครับมีค่า เท่ากับ y ส่วน d นะครับ มีค่าเท่ากับ y ส่วน d เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ความสัมพันธ์ตัวนี้ออกมานะครับหรือ จะเห็นว่าความสัมพันธ์ตัวนี้ปรากฏค่า m อยู่เพราะฉะนั้น ในที่นี้เราก็เลยเรียกค่า y ตัวนี้ว่า ym ใส่ตัวห้อย m เอาไว้เพื่อให้รู้ว่ามันมีค่าขึ้นอยู่กับพารามิเตอร์ m นะครับ จัดพจน์ใหม่จะได้ว่า ym มีค่าเท่ากับ m lambda ส่วน d อันนี้คือตำแหน่งของ แถบสว่างที่ลำดับที่ m นะครับ ตำแหน่งของแถบสว่างที่ลำดับที่ m นะ ทีนี้ ถ้าเราต้องการจะหาระยะห่างระหว่างแถบสว่าง นะที่อยู่ติดกันนะอย่างเช่นหาระยะห่างระหว่างแถบสว่างที่แถบที่ m กับ m บวก1ก็เอา ym บวก1ลบ ym ซึ่งก็จะทำให้เราได้ ค่า ระยะห่างระหว่างแถบสว่างมีค่าเท่ากับ lambda d ใหญ่ส่วน d เล็กนั่นเอง นะครับ ในทางปฏิบัติ อาจจะมีปัญหาในการกำหนด ให้ ค่า d มีค่ามากกว่า d เล็กมากๆนะครับ เพราะฉะนั้น ถ้าเราทำการทดลองจริงๆเนี่ยเราอาจจะจำเป็นจะต้องมีตัวช่วยก็คือในกรณีนี้ นะฮะ เราใช้ เลนส์ มาช่วย ประเด็นก็คือว่า ถ้าเราดูแนวของแสงจาก S1 กับ S2 ที่ขนานกันเหมือนอย่างในรูปนี้นะครับ แสงขนาน จะไปตัดกัน นะ เราบอกเรารู้ว่า นะ แสง ขนาน จะ ไปตัด กัน ที่ ระยะ อนันต์ แต่ว่า เราสามารถจะเอาเลนส์มาช่วยโดยใช้สมบัติของ เลนส์นูนก็คือว่าเมื่อแสงขนานวิ่งผ่านเลนส์นูน แสงจะไปตัดกันที่ ระยะโฟกัส ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเราไม่จำเป็นต้องเอาฉากไปอยู่ไกลๆมากๆแต่เอาฉากมาไว้ที่ ระยะโฟกัส นะครับ เอาฉากมาไว้ที่ระยะโฟกัสของเลนส์ เราก็จะได้ลวดลายการแทรกสอดที่เกิดขึ้นจากแสงจาก S1 กับ S2 ที่ขนานกัน นั่นเอง นะครับ